โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมตัวเทสนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแจกสคริปต์ Hunty Zombie นะครับของ C ครับนะครับผมก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับผม โอเคอาจจะมีแบบภาษาไทยใช่ไหม ไม่ใช่ <laughs> โอเค อันนี้ก็มีโค้ดมีอะไร อันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยว ดูอันแรก ดูอันแรกดีกว่า อันแรกนะครับผมก็จะเป็นพวกโหมดต่างๆครับมีเข้า join match นะครับ เข้ากี่คนหนึ่งคน อันนี้ อันนี้เป็นโหมดนะครับ เป็นระดับนะครับว่าจะเป็น normal hard nightmare นะครับผม อ่าเราก็กด normal ไปถ้าเราจะเล่นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นโหมดที่เราจะลงนะครับผมนะ โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็น map นะครับผม map โรงเรียนอะไรก็ว่า โอเค อันนี้ก็ อันนี้ยังไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับผมอันนี้เป็นพวกน่าจะเป็นพวกกด skill เรากดเปิดให้หมดเลยนะครับผม ก็อันนี้ replay damage aura นะครับผมอ่ะ damage aura เราก็เปิดไปนะครับผมอันนี้เปิดเปิด เปิด อันนี้ไม่เปิดแล้วกัน เราจะกด replay นะครับ เราจะ replay นะครับผม เราจะไม่กลับล็อบบี้นะครับผม อันนี้จอยนะครับผม กดจอยไปนะครับ มันก็จะเข้าให้ทันทีนะครับผม อันนี้น่าจะเป็น auto อ๋อ รับไอ้นี่นะครับ รับ quest นะครับผม อ่า เดี๋ยวรอเราเข้าไปดูนะครับ ว่ามันจะบันทึกให้ไหมนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ โอเค ผมคิดว่าน่าจะบันทึกให้นะ ผมดูให้ก่อนนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็น่าจะบันทึกให้แล้วนะครับผม อันนี้ boost เอ พี เอส ก็กดไปนะครับผม อ่า ก็นี่นะครับผม ยู ไอ อือฮึ โอเค run อัตโนมัติ เปิดไป อ๋อ นี่ไง เป็นภาษาไทยละ กดเป็นภาษาไทยนะ ตั้งค่าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นภาษาไทยให้นะครับ โอเค run อัตโนมัติ skill boost damage โอเค อ๋อ boost super boost อ่าฮะ เปิดไปนะครับผม แล้วก็ส่ง webhook ส่ง webhook เดี๋ยวผมสอนทีหลังแล้วกันนะครับผม ก็อันนี้นะครับผม อ่ะ เปิดไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่านะ อ่ะ อันนี้ก็ตีอยู่นะครับ นี่เห็นไหมค่าโต ส่วน skill skill ที่แนะนำก็เป็น skill เหมือนเดิมนะครับ skill ผู้รักษานะครับผม โอเค เห็นไหมก็ไปยาวๆนะครับผม เห็นไหมพอพอเรา damage เอ้ยเลือดลดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ จะหิวให้นะครับผม สุดปังมากครับผม อ่ามาดูต่อเลยนะครับผมอ่า โอ้บิน อ่าเราไว้ข้างบนแล้วกันนะครับ เราจะได้เห็นชัดๆเด้อ โอเคครับ แล้วก็เอาอยู่ห่างๆหน่อย ตีโดนไหมไม่รู้นะ ถ้าอยู่ห่างๆอ่ะตีโดนอยู่ครับ นี่เห็นไหม อ่าก็จะตีประมาณนี้เลยเห็นไหม ถือว่าโอเคนะ เป็นสคริปต์ฟรีที่ค่อนข้างโอเคนะครับผม อันนี้ก็สามารถเปิดได้ทั้งคืนนะครับผม เปิดได้ทั้งคืนเลย เอ เอฟ เค เปิดได้ทั้งคืนเลย อ่า วิธีรันสคริปต์ auto นะครับ เคยสอนไปแล้วนะครับ ไปดูคลิปนี้ได้นะครับผม เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ รันสคริปต์ auto เดี๋ยวแจกพร้อมกัน คือสอนทั้ง Android iOS เลยนะครับผม อันนี้น่าจะไกลไปมั้งครับเนี่ย โอเค อ่ะพอใกล้ๆปุ๊บมันก็ไวขึ้นนะ กดวิทยุเรียบร้อย พอขึ้นฮอนะครับ พอขึ้นฮอก็จบ จบ map แบบรวดเร็วนะฮะ เรียบร้อยนะจบ map แล้ว ไวนะครับ สคริปต์ตัวนี้ไว อ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะ รอจบรอบสามสิบวินะ ไม่ต้องรอนะครับผม พอจบปุ๊บก็คือขึ้นฮอเลยนะฮะ ง่าย easy มากนะครับผมเกมนี้ รอสิบวินะครับผม อ่าโอเค ขึ้นเรียบร้อยนะครับผม จบเกมนะฮะ พอทีนี้มันก็จะกด replay ให้นะครับผม นี่ replay ให้นะครับผม เหมือนที่เราตั้งค่าไว้นะฮะ โอเค อ่ะสำหรับคลิปนี้นะฮะ ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ต้องดูคลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นสคริปต์อะไรนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ครับผม นี่เห็นไหม ขึ้นให้เลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ